นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้พัฒนาการให้บริการโดยให้ประชาชนได้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลเอกชนซึ่งประกอบไปด้วยโรงพยาบาลและคลินิกและกิจการสปาในเขตกรุงเทพผ่านระบบออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ บีชพอร์ทัล ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยขณะนี้ได้เตรียมต่อยอดไปยังกิจการนวดเพื่อสุขภาพและนวดเพื่อเสริมความงามโดยคาดว่าผู้ประกอบการร้านนวดจะสามารถขออนุญาตออนไลน์ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยนายแพทย์ธเรศนะคะระบุว่าระบบดังกล่าวเนี่ยได้ถูกออกแบบมาให้ผู้ประกอบการสามารถทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้แบบครบวงจรยื่นที่เดียวแบบฟอร์มเดียวเอกสารชุดเดียวซึ่งก็สามารถใช้ขอได้ทุกใบอนุญาตและยังสามารถติดตามสถานะการดำเนินงานได้ด้วยตนเองโดยได้มีการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงานเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะพิจารณาอนุญาตได้เร็วขึ้นในเรื่องของการอนุมัติที่จะมีการใช้ Smart Warning ในการแจ้งเตือนเมื่อครบกำหนดการทำธุรกรรมต่างๆโดยผลตอบรับจากผู้ประกอบการถือว่าเป็นไปด้วยดีมีผู้ประกอบการมากกว่า ห้าร้อย รายสนใจยื่นคำขอมาทางระบบออนไลน์ทั้งนี้ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังเตรียมที่จะพัฒนาการยื่นขออนุญาตออนไลน์ไปยังส่วนภูมิภาคโดยเลือก สิบสอง จังหวัดใน สิบสอง เขตสุขภาพมาเป็นโมเดลเพื่อต่อยอดให้ครอบคลุมทั่วทุกจังหวัดในประเทศซึ่งจะดำเนินการพัฒนาร่วมกันกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนอกจากนี้ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังเปิดให้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการใบอนุญาตผู้ดำเนินการและใบรับรองผู้ให้บริการในกิจการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอสตา ดอท เอช เอส เอส ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช เป็นการยื่นคำขอและออกใบอนุญาตรวมทั้งใบรับรองแบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกกระบวนการพร้อมกันนี้นะคะทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังได้เปิดรับสมัครสอบผู้ดำเนินการในการดูแลผู้สูงอายุเป็นปีแรกทั้งกระบวนการทั้งในเรื่องของการรับสมัครกระบวนการจัดสอบซึ่งจะใช้ระบบออนไลน์ทั้งหมดถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีที่มาช่วยอำนวยความสะดวกทำให้ผู้สอบไม่ต้องเดินทางมาสอบลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มการรักษาระยะห่างทางสังคมซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อของโรคระบาดต่างๆรวมทั้งยังเป็นการช่วยกันป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี